สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่ที่บ้านแพทย์ บุญเรืองหมู่เก้านะครับวันนี้มีงานขาวดำของแม่อุ่นมังคลาดอายุเก้าสิบสามปีนะครับ ก็ กำหนดชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สองเนื่องจากวันนี้เป็นวันเลือกตั้งสจนะครับ ขณะนี้มีพิธีนะครับที่เป็น ประเพณีเก่าแก่ของทางภาคเหนือก็คือการขึ้นเฮือนน้อยนะครับตานเฮือนน้อยให้กับ แม่อุ่นมังคลาดนะครับก็จะทำพิธีขึ้น กันก่อนในตอนเย็นของวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ นำสรีระร่างของคุณแม่ไปฌาปนสถานพรุ่งนี้นะครับเสร็จก็จะ เอาไว้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับ ก็ทำเป็นเต็นท์นะครับ ต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับเครื่องใช้ไม้สอยก็เหมือนบ้านคนจริงๆแหละครับ
พอจัน เดี๋ยวถึงเวลานั้นก็เปิดให้อีเออเนาะผาติด
อืมอืม
เออว่าตามเออบ่ใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ไปใบในเดี๋ยวเดี๋ยวมาจี้
<laughs>
เออนั่นแหละว่ายังมอมอเป็นกุ้นไว้ไง
มอเป็นก้นใส่ก้นก็ไปอยู่เนาะ
นั่นแหละ
เออ ใจให้ได้บ่เลย
มันจัง
เออตัวนั้นให้ดีเวลานั้นไปอยู่
ไม่ยุดเนอะบินเนอะก่อนบินไปที่
คุณอยู่ไหนอยู่มอนั่นแหละใจ
สวัสดีครับ ถูกเจ็ดศูนย์ศูนย์หาหนึ่ง ถูกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพื่อนสนิทมิตรสหายของลูกชายนะครับมาร่วมพิธีกัน
พันวันเลยห้าเจ็ดสามสามพันปลาย สามพันปลาย
ครับเขาดื้อหวานเขาดื้อเมืองเอาเนาะ
ก็ได้เลิกแล้วเนาะ
อ่าบัดนี้นะครับเขาดื้อหวานเขาดื้อเมืองก็ถึงเวลาอันสมควรอันเหมาะสมแล้วนะครับก็เอาให้อีขึ้นเพิ่นไหมหือก็เถายาเถา อ่าเถายาเนาะยาอุ่นยาอุ่น เถาเมเจ้ยเถาเมเจ้ยไปเจ้ยก็เถายากัน อันเจ้าภาพมันก็อยู่เหินนะนะเจ้าภาพเจ้าภาพคือลูกหลานมันแหละไปนั่งอยู่หันหาแล้ว เอ่อกำนี้นะครับ ขอเชิญฉลาที่ได้มามาขึ้นมาสั่งมาแปลงเนิน มาหับอันขันที่มันอีขออันบูชา ลายจีนลายมือเนาะที่มาเฮ็ดวันนี้ อ่าแล้วก็เนี่ยต้านถึงแม่เปิ้นน่ะขอเชิญแด่ฉลาครับ ขอเชิญฉลาทรงสิทธิ์หอมน่านครับเป็นฉลาโสม ผู้ที่ไว้เกินอนุภาพอนุภาพการบอนะบ่ขึ้นบ่วาง กำนี้ขอเชิญฉลาสงไปเป็นฉลาโสมนะ อ่าประสงค์ครับประสงค์ครับ อ่ะประสงค์เกี่ยวนะเพิ่มเกี่ยวทุกคนหนึ่ง อ่ามามาช่วยเลย ฉลาคนเดียวไม่ได้แล้วต้องมีลูกน้องด้วยอ่ามาทำงานด้วยกันนี่ อ่าขอเชิญครับขอเชิญขอเชิญขอเชิญ เจ้าเหินเนี่ยผมว่าซอยลอยอยู่พี่เฮ้ เอ้ยลูกหลานมันนั่งที่ซอยลอยเฮ้สลาซะว่า อ่ะไปสองลงไหนแล้วลงไหนแล้ว
มามามา
เอาผมไม่เนาะ อ่าผสมแก้วเนาะผสมแก้วมาแล้วนะครับเนาะ คนเนี่ยไปหาใหม่หาตอกมากาดเนาะ นี่เตาตีหมูเขาหันหนาผสมแก้วไปตัดใหม่ตัดตอกมาแปลงนะนี่นะลอมมันนี่เนาะ แต่ถือว่าเป็นสลามนะครับเนาะ
ขัน ขันนี่แน่เอาหือเพิ่นละขันหือปอทูนเอาขันหือปอทูน
เอออันนี้นะคือประเพณีหนึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้อีหือเด้ออีหือเจ้าเหินนี่แหละมอบขันสลากกันเนาะ น่าเจ้าเหินมอบขันสลากเออเออ เอออ่าสลาครับเดี๋ยวนี้เจ้าเหินมันถึงสองคนเนาะถึงหลายหลายคนด้วยเป็นหึงของสองคนนี่เป็นตัวแทน
ขอบูชาหลายทีลายมือ
อ่าลายตีนลายมือเด้อ อันโดสูเป็นอย่างไว้เนี่ย
อืม
เออก็ดีดีดี
เต้เหล่าสลาแล้วเต้ได้
เออเปิดอ่ะเปิดหูเจ้าเหินกินแหน่เลยเปิดอิสระกินด้วย
เออ
ทุนแปลงอยู่เลยนี่
เนาะจากนั้นก็หมูมัน หมูลูกหลานที่มาขืนนั้นไหมก็กินด้วยนี่เราคนนี้แหละ มาแจกกินไหนเขามากินเมื่อไรนี่แหละก็นี่เหล่าสลานี่แหละมากินเมื่อไร แม่แน่เหล่าสลาได้กินเมื่อไรเนาะเหล่าสลาเนาะ ประสบประสบเหล่าสลาได้กินเนาะ อ่านประสบว่า อ่านี่สลาวัดนี่สลาวัด สารวัตรนั่งคนก่อนสารวัตรอ่าสารวัตรนั่งคนก่อน อ่าดู
ก็เรียบร้อย
อันนี้นะเนาะก่อน
นะครับ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเฮ็ด